สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships Blitz กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ผมก็จะมาเล่าในส่วนของ patch นะครับ อัปเดต patch ล่าสุดเลยก็คือ patch อ่า สามจุดสี่ นะครับ ก็เออก็คลิปนี้จะใหม่กว่าอีกสองคลิปที่ผ่านมานะครับ คือสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยคือผมอัดไปพักหนึ่งแล้ว แล้วผมไม่ได้ ไม่ได้ลงนะครับ ยังไม่ได้ลงก็เลยก็เลย ภาพบางอย่างก็เลยจะแปลกๆนะ จะแปลกๆนิดนึงนะครับ ก็จะไม่เหมือนอันนี้เนาะ อ่าโอเค อันดับแรกเลยใน patch นี้ตัวตัวเกมที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้างนะครับ ตัวเกมส่วนข้อมูลที่เหลือเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ description แล้วกันเนาะเพราะมันยาวมาก ผมจะ พูดสั้นๆพอนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพูดเนาะไม่ได้ไม่ได้เล่นอะไรให้ดูนะครับ ก็อันดับแรกเลยที่เปลี่ยนแน่ๆนะครับสำหรับคนที่มีไซปันนะครับ หรือเรือเครื่องบิน พี เอ็ม เจ็ด เนี่ยไอ้ลำนี้นะ ก็ หลักๆเลยนะครับ โมเดลเรือเนี่ยเปลี่ยนนะครับ เห็นเครื่องบินไหมเครื่องบินนี่เป็นเครื่องบินของ เอ เอ ละมันทำให้ถูกต้องขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็คือมันแก้โมเดลของลำนี้ขึ้นมา โอเค แล้วก็เออจริงๆแล้วใน patch อัปเดตมันจะพูดถึงเรื่องปืนรองของไซปันเนาะแต่ทีเนี้ยผมยังไม่เห็นเลยในข้อมูล ผมก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันมีหรือไม่มีเนาะ อันนี้ยังงงๆอยู่นะครับ อ่า ต่อมาที่เปลี่ยนเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วเนาะก็คือไอ้นี่เลยเป็นรูปแบบของตัวกรองหรือฟิลเตอร์ในการเลือกเรือรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือ หนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีแถวล่างเลยเห็นไหมแถวล่างไม่มีเลยต่อ patch ล่าสุดเนี่ยก็คือที่อัปเดตมาเนี่ยครับก็คือจะมีในส่วนของตรงนี้เพิ่มให้ ซึ่งก็จะสามารถเลือกอะไรได้บ้าง ช่องแรกเนาะเลือกเรือพรีเมียม เลือกเรือสีดำเนาะเรือสีดำผมมีลำเดียวเลือกเรือสีดำแล้วก็เลือกเรือปักหมุด ซึ่งปักหมุดในที่นี้ก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันปักหมุดในที่นี้คือเป็นการปักหมุดเรือที่เราชอบเนาะ อันนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ากดยังไงนะขออภัยด้วยไอ้ปุ่มนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันกดยังไงนะครับ โอเคอ๋อกดอย่างนี้อ่ากดเลือกเป็นอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็กดยกเลิกอย่างนี้เลือกเรือกด favorite มันก็จะเป็นปักหมุดเรือให้แล้วก็ออกก็ได้นะครับ มันก็จะโชว์เรือที่เราชอบเล่นไว้นั่นเอง นะครับต่อมาโอเค ต่อมาก็จะเป็นการเลือกสัญชาติเรือได้ละอ่ามันพยายามทำให้เดินเหมือน World of เอ่อ World of Tank Blitz เนาะอ่าผมซึ่งผมก็ต้องการอะไรเพื่อพักนึงแล้วล่ะ <laughs> มันไม่ยอมใส่มาสักทีจนกระทั่งแผ่นนี้แหละได้มาทิ้งทีเนี้ย ก็เรือสัญชาติก็จะตามผังวิจัยเลยทีเนี้ยจะมีแปลกอยู่สองอันนะครับเห็นอะไรแปลกๆไหมอันเดิมมันมีแค่อิตาลีเนาะในผังวิจัยแต่ตอนนี้มีเพิ่มอีกสองชาตินะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีเรืออันแรกนะครับที่เป็นเหมือนรูปอ่าธงยุโรปเนี่ยอันนี้คือรวมชาติยุโรปนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นธงของประเทศอ่าเขาเรียกว่าเครือจักรภพอังกฤษนะครับ เครือจักรภพอังกฤษก็คือเป็นเรือของประเทศพวกออสเตรเลีย แคนาดา อินเดียนะครับ ก็คือเครือประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษทั้งหมดนะครับ คือใน patch นี้ใน patch ที่อัปเดตมาเนี่ยจะมีเรือนะครับ จะมีเรือหนึ่งลำมาใช้ธงนี้นะครับ ซึ่งจะมาในอนาคตนะครับ จะมาในอนาคตนี่แหละล่ะ เนาะซึ่งผมก็คาดการณ์ว่ามันอาจจะเป็นเรือที่อยู่ใน Blitz Pass ครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเรือที่อยู่ใน Blitz Pass ในในเดือนหน้านะครับ น่าจะอยู่ในเดือนหน้า นะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือ ถ้าผมคาดการณ์ไม่ผิดนะ เออ ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เตรียมรอรับชมได้นะครับ ว่าจะมีเรือพรีเมียมอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ใน patch นี้นะครับ โอเค ต่อมาเป็นในส่วนของ อ่า มันก็จะมีปุ่ม clear filter นี้เนาะ สามารถเลือกยกเลิกแล้วก็ clear filter ได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่หน้า setting นะครับ อยู่ที่หน้า setting มาที่เรื่องสาเอ่อออเดอร์นะครับ ตอนนี้สามารถเปลี่ยนเสียงนะครับ เปลี่ยนเสียงได้ voice message ก็คือเสียงในการพูดเวลาเล่นเกมได้นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนได้ทั้งหมด อ่าหกหรือแปดว่ะหนึ่งสองสามสี่สี่ละสี่ ปึ๊บหนึ่ง สองเดี๋ยวนะสองเอาใหม่โทษสอง สี่ มีแปดเสียงนะครับ ก็คือมีอังกฤษ อันนี้เหมือนจะเป็นอังกฤษญี่ปุ่น รัสเซีย เยอรมัน เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นสเปน ฝรั่งเศส อิตาลี แล้วก็โปรตุเกสนะนะครับ ก็คือจะมีเสียงที่สามารถพูดให้ได้ทั้งหมดหกแปดเสียง รวมถึง national national คือเสียงประจำชาตินะครับ ก็คือเสียงประจำชาติของประจำเรือนั่นเองนะครับ ก็จะมีตรงนี้ให้ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ ทุกคนแบบว้าวมาก เพราะว่า patch ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ไม่มีตรงนี้ให้ คือคือเมื่อก่อนเวลาอยากจะเปลี่ยนเสียงของเรือประจำชาติในเกมก็คือเปลี่ยนตรงภาษาเอานะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนภาษาปุ๊บเสียงก็จะเปลี่ยนแต่ปัญหาคือ เราก็จะอ่านในเกมไม่ออกนั่นเอง โอเค นี่เป็นส่วนที่เพิ่มเข้ามาอีกอันนึงนะครับเอ่อ ใน patch นี้ ต่อมาสิ่งที่เพิ่มมาใน patch นี้เดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บหนึ่งนะ ผมจำไม่ค่อยได้ อ่าโอเค ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็ จะพูดในส่วนของเรือที่จะเข้าใน patch นี้กันบ้างนะครับนี่ทุก patch จะต้องอัปเดตมาต้องมีเรือเข้ามาใหม่เนาะก็อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลย ก็จะเป็นเรือในส่วนของเรือที่ยังมาไม่ครบเนาะก็คือเรือ โอ้ขออภัยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนเป็นในส่วนของเรือพิฆาตเนาะเรือพิฆาตเรือสายวิจัยของ อังกฤษนะครับ อ่าเรือเรือเรือสายเนี้ยอ่าเรือสายเนี้ยสองลำเนี้ยที่ยังมาไม่ครบนะครับ ก็ตั้งแต่ patch นี้ก็คือตั้งแต่เดือนหน้านะครับ เดือนตุลาคมก็จะมี เรือนะครับ เรือพิฆาตอังกฤษเพิ่มเข้ามาเต็มสายตอนนี้คือสายมันยังไม่มา สายมันยังโบอยู่แต่มันเตรียมที่ไปละเห็นไหมมันมีที่ว่างมาละก็คือ patch หน้าเนี่ยไม่ใช่ patch หน้าอ่าเดือนหน้าเดือนหน้ามันจะมาเพิ่มแล้วนะครับสำหรับเรือสายพิฆาตอังกฤษนะครับ ต่อมาผมจะพูดในส่วนของเรือพรีเมียมกันบ้างโอเรือพรีเมียมนะครับเรือพรีเมียมก็จะใน patch นี้ก็คือเป็นข้อมูลหลุดนะอันนี้เป็นข้อมูลหลุดนะครับซึ่งข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อ เอ่อสมาชิกใน clan ของผมนะครับแล้วก็ในส่วนในข้อมูลของส่วนฝรั่งนะครับที่ทำข้อมูลในส่วนนี้อ่าไปเจอข้อมูลส่วนนี้ออกมานะครับจากทางเซิร์ฟเวอร์ จีนนะครับเซิร์ฟเวอร์จีนเซิร์ฟเวอร์จีนคือเซิร์ฟเวอร์ test นะครับของตัวเกมนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คอยพัฒช่วยพัฒนานะครับคอยช่วยพัฒนาดีกว่าช่วยพัฒนาตัวเกมนี้นะครับก็ ข้อมูลหลุดของตัวเซิร์ฟเอ่อไม่ใช่ตัวเซิร์ฟเดียวตัวเกมนี้มีอะไรบ้างนะครับของเรือพรีเมียม patch สามจุดสี่ นะครับลำแรกนะครับ เรือพรีเมียม tier หกนะครับสายรวมเอ่อสายเครือจักรภพอังกฤษนะครับเพิร์ธนะครับ tier หก นะครับ ลำต่อมาก็จะเป็นเรือลาดตระเวนหนักนะครับเรือลาดตระเวนหนักพรีเมียม tier หกอังกฤษนะครับลอนดอนนะครับ ต่อมาอันนี้ว้าวนิดนึงนะครับเป็นในส่วนของเรือบรรทุกเครื่องบินพรีเมียม tier แปดนะครับ ของอังกฤษ Indomitable นะครับ แล้วก็ลำต่อมานะครับเป็นเรือสีดำนะครับเป็นเรือสีดำ เรือสีดำเรือสีดำพีเอ่อเรือสีดำ tier แปด นะครับเรือสีดำ tier แปด อ่า Black อามาคินะครับ และลำต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ อ่าเรือพรีเมียม tier สิบกันบ้างอ่าพรีเมียม tier สิบอีกสองลำนะครับอีกสองลำ ก็คือเรือพรีเมียม tier สิบนะครับคล้ายๆอาซุมะเลยแต่อยู่ tier สิบก็คือเรือลาดตระเวนพรีเมียม tier สิบโยชิโนะนะครับและก็เรือพิฆาต tier สิบสหรัฐนะครับโซเมอร์และลำสุดท้ายนะครับก็เป็นเรือประจำบานพรีเมียม tier แปดนะครับคล้ายๆอลาบามาเลยแมสซาชูเซตส์นะครับ อันอันนี้คือข้อมูล หลุดของทางทางฝรั่งนะครับทางฝรั่งแล้วก็ทางของสมาชิกใน clan นะครับก็ต้องขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลตรงนี้มากับผมในการเอามาเผยแพร่ให้ส่วนหนึ่งนะครับเผยแพร่ส่วนหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ก็คือได้รับอนุญาตหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับ patch นี้ก็อยู่ข้อมูลอยู่ประมาณนี้แหละครับก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามรับชมคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึง นะครับก็จะมีช่องทางบริจาคให้นะครับเป็นทาง True Money Wallet นะครับก็สามารถที่จะร่วมบริจาคหรือสมทบทุนได้เพื่อที่จะให้ช่องมีค่าขนมขอเป็นค่าขนมแล้วกันนะครับในการทำ คลิปในตรงตรงนี้ออกมานะครับรวมถึงเป็นในส่วนของการ สมทบทุนในการ ซื้อพวกเรือพรีเมียมมารีวิวอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ